เออบ่ได้กินเหล้ากินหยังตัว
รู้จักอุ๋งอิ๋งบ่
บ่ได้มีโทรศัพท์
รู้จักว่าอุ๋งอิ๋งเอานี่เด้อร้อยหนึ่งเด้อไปได้ซื้อเขาวซื้อน้ำเอาซื้อน้ำเด้อ
นั่นโอ้ดังๆเด้อนะสุดยอดว่าดังๆเด้อ
ไปได้เด้อจ้า
ไปเลยนะครับเด้อโอ้ยขนลุก
Hello everyone, Konbanwa minasan and, and sawadika to all of you, our friends in Thailand. So for today, I'm gonna react a very inspiring video, and Ung Ing and Mister Joe Yumin is in the video. So they are going to help, uh, a man outside the seven eleven or a seven eleven maybe in Thailand. So I'm not gonna make this introduction longer. Let's go and watch the video.
อุ๋งอิ๋งส่วนพ่อเขาเซเว่นพะนะ
Wow.
เด็กหน่อยอยากได้หยังน้อนี่เนาะ
โอ๊ยปิดหูแล้วก็เอื้อนกันตัวนี้
อีหยังล่ะห้องวิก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 อยู่โอ้ยโอ้ยกุญแจอยู่ไสโอ้กุญแจอยู่น้ำพุ่นบ่กุญแจอยู่หน้ามาเดียวบ่
พ่อพ่อโจพ่อโจ
ล็อก
ไปซื้อของเพิ่นบ่ที่ว่า
Oh,
เพิ่นบ่กิน
that man has a sad life, of course.
เอาซื้อมาวางไว้ให้เพิ่นเอา
ฮะ
ซื้อมาวางไว้ให้เพิ่นเอา
But Ung Ing has a good heart to help.
เบิ่ง ติล่ะนั่นขาเพิ่นนั่น
มันจะกินบ่ล่ะลูก
ซื้อแนวกินมาวางไว้ให้เพิ่นว่าซั้น
ฮะ
ซื้อแนวกินมาวางไว้ให้เพิ่นว่าซั้นลูกสาวว่า
แม่นพ่อ
ก็น่าจะ
นอนนี่ไปออกออกออกมั่ง
ไปของเพิ่นก่อน
ว่า
เดี๋ยวเวลากินเด้อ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 
ได้ได้
ปกติพ่อโจบ่ลงเดะนี่
Wow, this is beautiful video. So they're going to help the man outside the seven eleven.
คิดรวมกันหมด เลย
เอามาเดียวจอดก่อน
ไป
เอามาเดียวจอดก่อน
ได้ล่ะ
เอามาเดียวหยุดก่อน
อืมอืมสรุปว่าสรุปว่า
แต่มีอีหยังแหน่ใส่ลูกสายอย่างเนี่ย
สรุปว่าหนึ่ง
น้ำบอกอย่างแน่นม
มาเมืองว่าเพิ่นสิได้อิหยัง
สองสองอันเลย
เพิ่นเป็นผู้เลือกเอาเลยครับ
น้ำสองขวด
เพิ่นสิเอาให้
เทถุงให้เรา
เนี่ยอันนี้ให้เพื่อนข้าวกล่องกับ
Oh,
ขนมนม
he's snoring.
แต่เพิ่นได้กินไหมอ่ะพ่อ เพิ่นเป็นยังไง
Oh,
เอาว่างไว้ด้วย
okay, okay. I I thought that, you know, the man is just helpless. I didn't see that he is disabled. Wow, such a beautiful video.
เมีย
ตำใส่บาตรแล้วอีหลาใส่เอาโลด
เออ
นี่
พ่อจ๋า
ซื้อแล้วตัวนั้นน่ะ
พ่อจ๋า
กินข้าวเด้อ
อ่า
พ่อจ๋า
เมาบ่
บ่
เออบ่ได้กินเหล้ากินหยังตัว
รู้จักอุ๋งอิงบ่
บ่ได้มีโทรศัพท์เนาะ
รู้จักว่าอุ๋งอิงเอานี่เด้อร้อยหนึ่งเด้อไปได้ซื้อเขาซื้อน้ำเอาซื้อน้ำ
พ่อลาซื้อของมาให้พ่อเด้อ
นี่นี่อุ๋งอิงซื้อเขากับน้ำนี่
อยู่บ้านใดอยู่บ้านนี้บ่รอนี่บ่
นะ โอ้เราอวยพรให้ตลอดปลอดภัยทุกคน
อืมเอา
ให้อุ๋งอิงดังๆในเด้อเพลงใหม่เอิ้นฮักนางเอกน้อยเพลงใหม่อุ๋งอิงสิปล่อยเร็วนี่แหละเออเพลงพ่อโจกะยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายดังๆเด้อ
ครับ
ครับเอาอวยพรเนี่ยหนัก
ขอให้เจริญ ขอให้เจริญทุกคน
ครับเอ
เออเอาเอา
อ
Oh my god, guys, this is my first time to see Ong Ing's hand. So that's why, okay, she could also like relate to the situation of the the old man here because she's also the same, you know? Wow. She is or she has a beautiful life now, so she will not forget uh, where she started. So that's why she has a good heart to help others too, which is so inspiring.
เอากินข้าวกินน้ำเด้อ
โอ้เราอวยพรขอให้เจริญเจริญทุกคนมานะ
แต่ไปเลยเด้อจ้าเด้อ
ไปกรุงเทพ
เอาอีบ้านก็ใช่บ่
อ่าไปกรุงเทพไปกรุงเทพ
เดเวีย
เออดังๆเด้อ
นั่นโอ้ดังๆด้วยนะสุดยอดมากดังๆเด้อโอ้ยเนาะ
ไปได้เด้อจ้า
ไปเลยนะครับเด้อโอ้ยคนลุกใครคือคนลุก
เอา
I didn't know about Ong Ing's hand.
พอคนลุกอุ้ย คนลุกยากเลยดูเด้อเด้อพ่อใหญ่เด้อเจ้าอย่าไปซื้อเหล้าซื้อยาเด้อเออ
อืมบ่ซื้อดอก
เพิ่นไปไหนเนี่ย
เอาเอามาบ้างจงลงไหม
บ่
ไปไปของแม่ไปบ่
เออบ่บ่เลยที่หาแสนนะฮะป้าไปจอดพุ่นบ่เออพุ่นจังที่ไปหาพุ่นมาเลยไปเลย
บ่บ่ย่างไปนำกันนี่ล่ะ
พี่ไปรับอยู่พุ่นเด้อ
โอ้ยหลายเรื่องเนาะนี่ล่ะซุปตาพี่น้องเอ้ยเอาได้บุญนำกันเด้อ ประหยัดว่างแก้วกันมันห่อนเอาวนตีนกำลังเดินทางไปอำเภอสุวรรณ
This video, guys, is very nice to to watch and share to all of you because it's inspiring, and actually it's my first time, like what I've said earlier, to see Ung Ing's hand. I do not know what had happened to her. Um, I guess she lost three of her fingers, and I'm not sure what had happened. Uh, it's also such a beautiful video because, you know, if you are not rich, or let's say you are poor, and you still know how how to look back on the on the days or days that you are not wealthy or successful. So um, her her feet are still on the ground, which is so inspiring.
ภูมิตอนนี้อยู่อำเภอสุวรรณภูมิแล้วครับอยู่ปตทสุวรรณภูมินะครับมองสีหอดสามแยกเลี้ยวเขาร้อยเอ็ดนี่แหละจะว่าเฮาสิตรงไปทางอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับอุ๋งอิ๋งพ่อโจนะครับหมอนอิงเนาะไปน้ำกัน
Ung Ing really
นะครับไปน้ำผมละมื้อนี้แม่หน่อยแล้วกอดโตกลับบ้าน
makes me cry.
เลยให้ลูกสาวมาขี่คันนี้ให้ไปน้ำพอมืออื่นที่มีมีการแถลงข่าวครับแถลงข่าวช่วง <coughs> บ่ายสองครับผมช่วงบ่ายสองไปแถลงข่าวนะครับโปรเจกต์พิเศษครับของหนุ่มโจเฮียหน่อยครับฝากพี่น้องติดตามมืออื่นผมละครับพี่น้องครับรอเสื้อไผ่เดินทางลงกรุงเทพกับมื้อนี้แหละครับเป็นมื้อนี้ล่ะช่วงเก้าโมงนะครับผมก็สิขับรถนี่ก็สิฮอดหกโมงเช้าล่ะจะสิได้นอนบ่ได้นอนคันบ่นอนเพราะว่าเก้าโมงนี่บอสโจมีนัดคุยงานนะครับ กับผมนี่ล่ะกับสอนุชช่วงเก้าโมงแล้วก็ช่วงบ่ายสองก็จะเป็นการแถลงข่าวนะครับพร้อมกับศิลปินนะครับมีอ๋อมแอมมีวัดศิวดลมีน้องอุ๋งอิ๋งมีบอสโจมียายแหลมมีน้องโซเฟียไปน้ำกันครับเพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ยสิไปออกรายการเอ่อ Today Show ช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถึงเที่ยงอุ๋งอิ๋งก็เลยได้เดินทางไปนำโอ้โหตีนนอนๆครับพี่น้องครับ หุ่นเพิ่นล้างมืออยู่หุ่นครับพี่หมอนอิงเพิ่นอย่าลืมเข้ากลุ่มสนับสนุนบัตรออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อเริ่มวันที่หนึ่งครับฮอดวันที่เก้าครับเก้ามื้อเก้าคืนเก้าวันครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับตกมื้อละแปดสิบกว่าบาทมาแล้ว
It's nice also to the feeling if you help someone. It's nice in your heart.
เอาคือบ่ขึ้นทางพี่จังกว้าง
บ่ได้หลายมื้อมันก็คือแบบปกติที่เราไปแหมออกมาเต็มเลย
โอ้ยได้ยินบ่เนาะเอาแนวปิดหู
อืมมันมันออกมาเต็มเลยเด้เออจั่งซั้นล่ะ
เว้าอิหยังกันเอียกับน้องมุมแมมมุม
Very
มี
แมม
inspiring
ธุระธุระ
person.
มีธุระนำเขาอยู่ติ
นี่
เออ
อ่ามาเดียวเปิดได้ก่อนจะค่ะนี่เด้เปิด
เออ
อ่าค่อยไปเด้อมาเดียวเอ้ย
เออ แปดนาทีสิเพียดครับพ่อโจ
เดินทางตลอดปลอดภัย
เออบอกขายบัตรให้แล้วล่ะว่างหันนี่
อ่า
เริ่มวันที่หนึ่ง
อืมโอเค
เอาบอกน้องพี่น้องก็สิขับรถเดินทางแล้ว
ฝากพี่น้องเข้ากลุ่มเนาะที่เรียนเชิญกำลังหาอยู่ครับที่เป็นไผพี่น้องกับโปรดติดตามเบอร์ยังไงเขาก็มีการมีงานติดคิวหมดแล้วอ่ะใส่เข็มขัดก่อนอ่ะขอบคุณครับพี่น้องคร
เดี๋ยวัถ้าเสียพอ
บ
Anyway, guys, that was a very inspiring video. I so love it. Thank you to Ung Ing and to Joe, Joe Yumin for um, helping Ung Ing and uh, to Ung Ing helping the, the man in here. It's so inspiring. So thank you very much to all of you, our Thailander uh, friends and supporters out there, and to our Japanese subscribers. Thank you also for watching our reaction video to videos from Thailand. See you next time, everyone. Bye.